เรียกได้ว่าเป็นพระเอกหนุ่มที่กำลังมาแรงในขณะนี้สำหรับหนุ่มฮอตอย่างไบร์ทนรภัทร ซึ่งเจ้าตัวได้แอบกระซิบว่า เดือนหนึ่งรับไม่ต่ำกว่า สิบ งาน แถมยังมีงานพรีเซนเตอร์อีก สาม ตัว แต่อย่างไรก็ตามยังไม่หวั่นสามารถพร้อมที่จะรับงานเพิ่มได้อีก นอกจากจะเป็นหนุ่มฮอตในตอนนี้แล้ว ก็ยังขึ้นแท่นเป็นพระเอกสายเปย์หลังจากใช้เงินสดจำนวน หนึ่งแสน บาทเป็นของขวัญให้กับคุณพ่อ โดยเจ้าตัวเผยให้เพราะความหมั่นไส้ เราโอนเงินไปให้เฉยๆ หนึ่งหมื่น แล้วพูดใส่เรากลับมาว่า นึกว่าจะให้หนึ่งแสนเสียอีก เราเลยโอนไปเลย หนึ่งแสน พ่อก็ตกใจ ซึ่งหนุ่มไบร์ทเผยว่าพ่อไม่ได้เอาไปใช้อะไรที่สุรุ่ยสุร่าย ก็เลยกล้าที่จะให้เยอะ หามาได้เยอะก็จะให้เยอะ เราเป็นคนสายเปย์อยู่แล้ว นอกจากนี้เจ้าตัวก็ยังพูดถึงระดับความสัมพันธ์กับคู่จิ้นอย่างสาวเบญ เรวิญานันท์ ที่เคมีเข้ากันเข้ากันจนแฟนๆแอบเชียร์ให้เป็นคู่จริง โดยหนุ่มไบรท์พูดถึงเรื่องนี้ว่า ที่เรามาอยู่จุดนี้ได้ เป็นเพราะเขาส่วนหนึ่ง เลยเหมือนเลยเหมือนกัน ถ้าไม่มีเขาอาจจะไม่มาถึงจุดนี้ คนเชียร์ให้คบกันเยอะมาก บางคนก็อยากให้มีละครคู่กัน บางคนก็อยากจะให้เป็นคู่จริงไปเลย สำหรับความสนิทสนม บางอารมณ์เขาก็เป็นเหมือนเพื่อน บางอารมณ์เขาก็เป็นเหมือนผู้ใหญ่ที่คอยสนับสนุนสั่งสอนตักเตือน บางอารมณ์ก็ยังเป็นเด็กไปเลย ถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ดีรูปแบบหนึ่ง นอกจอเราก็เล่นกันแบบหวานๆเยอะมาก ถ้ามีปัญหาอะไร เขาก็คือเป็นคนแรกๆที่เราจะปรึกษา ส่วนจะเรื่องส่วนเรื่องที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ เรายังไม่รู้เรื่องในอนาคต ไบร์ทเองยังยืนยันว่าไม่ได้จีบ แต่สาวเบญก็แอบเป็นสเปคอยู่นะ ขาวๆอวบๆ แล้วก็เป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วมีความสุข สดใส แหม พูดมาซะขนาดนี้ ตรงสเปคขนาดนี้ไม่ลองจีบหน่อยเหรอคะ หนุ่มไบร์ท อย่างไรก็ตาม เราก็คงต้องลุ้นกันต่อไปว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะเป็นอย่างไร จะเปลี่ยนจากเพื่อนสัมพันธ์เป็นแฟนสัมพันธ์หรือไม่ ขอขอบคุณที่รับชมคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดาราทั้งไทยและเทศด้วยนะคะ ขอบคุณ